แต่เขาเบรกนะ ลงไงหมดแล้ว
เขียนชื่อตรงกลาง
เตะไปก่อนผมเรียก ลงไง
Subscribe to my channel.
ปรับ50 บาทปรับ50 บาท
ถูกไหม
สีเทาเป็นกล้า มาที่
เอา50 บาทเลยไปเป็นป๋องเลย
กิ
เขาเตะกันก่อนแล้วผมก็เลยเรียกเรื่องถามเบรเลยเบร
จออกซ้ายไปที่เมฆ เบิร์นออกขวา
สี
กล้า
ผสมอาจารย์โบนี่ขายเอ็กบ้าง
อ๋อ อาจจะสับสนตรงนั้นไป
เออเพราะว่าเขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอะไรอันนี้เมื่อกี้เป็นใครเอ็กใช่ไหม
อเนก พี่อเนก ยังได้อยู่พี่เนกครึ่งบอลไว้
เขาลงไปก่อนผมหลง
เนี่ยกระชากแล้วพี่เนกยิงไกลเลยลูกนี้
ผมเลยทวนชื่อ
ออกข้างไม้ไม่เตรียมตัวเดี๋ยวลงนะ
มีข่าวแซวกูเหรอ
เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น กล้ามาขวาให้บอสบอสกระชากไป
แต่ว่า
บอสล็อกมาหนึ่งที บอสไขว้
ตารางเต็มอยู่ใช่ไหมล่ะ
ขวาหลอก มาที่พี่โบ
หาเลย
พี่โบบอกไม่ไปวิ่งเลย
วิ่งเยอะเลยเมื่อกี้
พี่เนก มาเดียวยิงลูกนี้เฮียไอ้เชี่ยใส่ไม่ทันด้วยยิงลูกนี้ เร็วเกินใส่ไม่ทัน ปกติเรายิงสูงสุดเฮ้ยน้องมันรู้น้องมันรู้
รู้เหลี่ยมหมดแล้วรู้เชิงกันแล้ว
มาเดียวมาเดียว บอสจะเตะเข้ามา บอสยิงนี่โอ้โหเข้ามาเลยเหี้ยถ่ายไม่ทันอีกแล้วเหมือนกัน บอส
เฮ้ยมีเยอะแยะยังอยู่เลย
ไม่อยู่พี่เอกไม่เป็นไรทำ
ไม่เป็นไรตัวนี้หรอก
บอลโดนบังป่ะเมื่อกี้
เจ็บชิบหาย
พี่โบยิงมั่งพี่โบยิงมั่งวันนี้
เมื่อกี้จะแปลไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยไม่มีปัญหาจังหวะนั้นผมก็เข้าไปเซฟด้วยแหละไม่เซฟก็ไม่ได้
ออกข้างไปเลย
ถูกปะล่ะผมก็ต้องเข้าไปชาร์จก่อนไม่งั้นมันยิ่งมีช่องว่าง
โอ้พี่โบยิงผิดเหลี่ยมแต่สนามเมื่อกี้นะ
อ๋อเหรอ
มาที่เมฆเมฆเปิดไกลไปพี่โบมงเช็ดไปมาอยู่ที่แพ็คเบิ้ลไปติดที่กริด
ได้
กล้า ไงกล้าจะล็อกกล้าถึงบอลไปคืนหลังให้ออมสิน
ขายยังขยับ
นี่จำชื่อ
ออมสินเปิดยาวไปลูกนี้ไม่มีใคร
ออมสิงคโปร์
สาขาไหนอ่ะ
อือหือ
ออมสินสาขาสะพานควายถุย
เข้าหน้ากูเลยถุยเมื่อกี้
ไปแล้วหวานเจี๊ยบเอาน้ำให้ คุณอ้อกินย่างพี่เอก
เออ
ได้เบียร์เบอร์
อือหือ
เอาไปเตอร์กับเอ็กซ์ด้วยว่ะต้องไปเราเจออีกแล้วเหรอ
เขาขายหรือเปล่าจังหวัดนนท์นะเลือกตั้งนะ
ไปแล้วครับขายแล้ว6 โมงหลัง6 โมงจ่ายแล้ว
อ๋อหลังอุโมงค์เหรอ
มาแล้วพี่เนก
ไม่ออกเลยเล่นไม่ได้เลยเจ็บ
ยังไงพี่เนกเพิ่นมาที่แพ็ค
นี่จะมียาวะเนี่ย บอยยาว
มา ให้พี่โบ
อ๋อเต้เต้ไม่มา
กิจจะสกัดได้พี่โบบังไว้มาเดียว
เต้กับท็อป
คืนมาลูกนี้สวยแล้วไม่มีใครมาที่บอส
หลุด
ไปแล้วบอสพอไม่ใช่บอสธรรมดายิงลูกนี้โอ้โหบดไปแล้ว
อ๋อเต้เต้กับท็อป หายไปสองหน่วยเต้เต้กับท็อป
เต้
จากอาทิตย์ที่แล้ว
ไปหมอชิด
อืม
ซื้อไอ้นี่ไส้กรอกอีสาน มาแล้วพี่เนก มาที่พี่โต้ง
เพราะที่ตารางคุณนะ
เปิดออกซ้ายมาสวยแล้วพี่โบ
เนี่ยอันนี้คือตรงนี้แก้แล้ว
มีพื้นที่
เป็นส้ม
พี่โบกระชากไปแล้วหนึ่งพี่โบยิงลูกนี้เข้าไข่ไอชื่ออะไรวะ
กล้า
ก้าโอ้โหก้าแบบนี้เกือบสูญพันธุ์เลย
อันนี้เปลี่ยนเขียนเป็นเขียว
ไปแล้วท็อป
โดนจิ้ม
อันนี้เป็นส้มสำหรับ
ไปแล้วครับไปไหนแล้วออกไปนู่นเลยแพ็คไม่ท็อปเลยล่ะ
แค่กินเข้ามา
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้
แพ็คจะเปิดเข้ามาให้พี่เนกเปิดไกลไปลูกนี้
ปีกไม่มี ไม่เดี๋ยวเสื้อเสียสีเสื้อลวนๆไปอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่า
ออกหลังไป ออมสินมาให้เมฆ เมฆยังถึงมันไม่อยู่เมฆเปิดไกลไปพี่เนกมองไม่ได้พี่โมยังติดที่เกต
ถึงแล้ว
มาเดียวคือมาแพ็ค
เคาน์เตอร์
มาที่พี่โบ พี่โบจะกระชากไป พี่โบกระชากไปแล้ว มาที่ปล่อยให้แพ็คบล็อกไปหนึ่งคือหลังมาที่พี่เนก พี่เนกเปิดยาวไปตรงนี้ติดที่เมฆครับเปิดมาตรงนี้ก้าวโนมงไปได้ถ้าไม่มงโดนมาเดียวหัวขาดแน่ ไปแล้วครับ พี่โบยิงลูกนี้บดไปลูกนี้เซฟไม่ได้ออกข้างไป
เนี่ยเสร็จแล้ว เขียนไว้รอแล้ว
เดี๋ยวรอไปเลยถูกต้อง แพ็คมาที่มาเดียวขึ้นแพ็คมาที่มาเดียวที่มาเดียวเบิ้ลเร็วติดที่ก้าอยู่
พี่เนกยิ้มเลยครับพี่เนกยิ้มเลยครับ
พี่โบระวัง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 
พี่เจบอกน้ำใครวะ
ฮะ
บอกน้ำใครอะไรแม่ง
ใครวะ
บอกน้ำมึงเหรอ
ไอ้น้ำจากเพิ่มมาไม่ต้องนะ
ยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่
กล้า ไปเดี๋ยวก็ไปสั่งเพิ่มก็ได้เผื่อมันน้องมันไม่ค่อยกินน้ำไม่เหนื่อยมันไม่ค่อยเหนื่อยพีทเบิ้ลให้กล้าไม่ทันตรงนี้
อืม แต่นี่เบิ้ลเบาแล้วนะ
เบิ้ลอ่ะ
ลึกไปลึกไป
ใช่
ครับผม
เปิดมาที่พี่โบ
นำแล้วนะโหผมเขียนผิดทีมเดียวเองเขียนถ้าเต็มตารางเลย
พี่โบออกขวาไปแพ็คเปิดโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านออกปิ้นออกหลังไป
เวลาจะพอเนี่ยเขียนตั้ง12คู่
พอ กล้องแม่งหมุนเองตกใจพี่โบจับไปไม่ได้ พี่โบยังไงพี่โบล็อกยิงลูกนี้โอ้โหบดออกซ้ายไปโอ้โหยังไม่ชินสนามยังไม่ชินสนาม
<laughs> เฮ้ยสนามนี้เล่นก่อน
เอาเบิ้ลแรงไป บอสแทงไปตรงนี้พีทพี่เบิ้ลมาเร็ว
โอ้โห ตัวกลางไม่ได้
บอสยิงยัดแค่ บอส ยังไม่จ่อยังถือว่ายังไม่จ่อยังไม่จ่อ มาเดี่ยวบอกขอวันนี้มาเดี่ยวขอเอามาแพ็คบอกขอเองมาเดี่ยวบอกขัดใจมาเดี่ยวขัดใจ แพ็คยิงลูกนี้โหบทเหลือเกิน
ไม่ต้องตามกูแล้วไม่ต้องตามกูแล้ว ไอ้ตามกูแล้วมาขอกูกด
มาที่เมฆ เปิดเร็วมาที่ ไม่ทันพีทไม่ทันตรงนี้
เฮ้ย มันต้องโยกด้วยอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ยกคนยิงด้วย
ใช่
ยอกกบยอกก๊อปไปโน่นด้วย
อืม
ไม่มีใครจ่ายกูหรอก
ยอกคนยิงไปด้วยขีดค่าไปเลยเป็นแล้วเขียนใหม่เลย
อืม
มาเดียว ยิงไกลลูกนี้โอ้โหลูกปิ้นออกข้างไป
เอาตังค์ที่ไหนล่ะครับ อะไรนะ เพิ่งไปมา
มาที่เมฆ
เฮ้ยพี่สิเอากล้องเลยเอ้ยส่วนน้ำมึงเฉย
กิจ ออกขวาไปที่ก้า ล็อก ก้าเปิดมาทางซ้ายติดมาเดียวอยู่
แน่ใจ เติ้ลบอกเมียเอ็มดิ
พี่โต้งกระชากไปแล้วไปที่พี่เนก
ไปเอกอือหือโดนตัดได้
พี่พูดอ่ะเอาจริงนะพี่เอาไปพูดนะเมียผมไม่เชื่อเลย มารู้ว่าผมเป็นคนดี
มีหน้าขาวเชื่อมันนี่ คนดีนี่เอง กล้า ยังไงล็อกสวยตรงนี้กล้ากระชากไปแล้วส่งให้กิจ
สองหน้าอือหือพี่โต้
ล็อกติดที่พี่โต้งบอกใหญ่กว่าใหญ่กว่า
งยัดหนึ่ง
ยากตรงที่มันช้า
โต้งม้วนไป
โอ้โห
หลุดไปอ่ะบอสได้แล้วบอสล็อกหนึ่งบอสยิงลูกนี้โอ้โหบอลบอกกูเจ็บแขนอยู่ใจเย็น
ย้อนหลัง
เบาได้เบาครับระยะใกล้ๆเบาได้เบาครับ เดี๋ยวครั้งนี้หนึ่ง
มาที่พี่โบมาแล้วพี่โบบอก-1พี่โบล็อกสองพี่โบ มาที่พี่เนกโอ้โหจะเบิ้ลพี่โบไม่ไปตามนัดอีกแล้วนี่
ล็อกแล้ว ไม่มา ไม่ใช่ตรงนั้นต้องเป็นมะเดี่ยวหรือไม่ก็เต้เต้ไง
ไม่วิ่งเข้าไปอ่ะลูกนี้อ่ะโอ้กูมากูก็เหนื่อยแล้ว
เขามีปกติเขาขึ้นสาม
วิ่งอีกแล้ว แพ้เจ็บเว้ยเอกลง
เฮ้ยแพ้เจ็บเหรอ
แฮมนะแฮมสตริง
hamstring แพ้เจ็บ hamstring
ความจริงนี่
ล็อกสวยวันนี้พีท
อันเรียกว่าแฮมสเตอร์ปะ มาเดียวโอ้โหย
โบยิงลูกนี้โอ้ยสกตูมตามตูมตามเหลือเกิน คนพายังเสียว สร้างกระแสหนึ่งสร้างกระแสหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกับผมไม่ต้องอย่างนี้นะ
ไม่ต้องนะโอเค
เบาๆนะพี่ม้า เฮ้ยพี่ม้าเจ็บขาอยู่เตะขาพี่ม้าได้นะ
พี่หมาเจ็บขานะ อย่าไปเตะแรงนะ
อือหือโค้ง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 
ไอ้ ไปแล้วพีท
ไอ้พี่ม้าบอกแต่วันนี้เลิกเล่นเลยเตะเลย
แทงไปกิดลูกนี้แตะออกไปเลย
เอาน้ำแข็งไหมโอ้ยตีกอล์ฟเหมือนไม่ยืนเฉยๆ
เล่น แพ็กเจ็บ hamstring
ก็พี่บอกพี่จะมาเป็นภาระ
ตรง มาให้พี่โบ มองอยู่ ม้วนพี่โบจะล็อกพี่โบล็อกไปหนึ่งล็อกสองล็อกม้วนกลับไปที
ไม่มี ตัวช่วยกลางเขา
ไปแล้วครับพี่โบไปแล้วครับวางไว้พี่โบเอาแล้วครับระวังนะระวังขานะครับผมไปแล้วพีทได้บอล พีทสับขาไอ้เหี้ยสับผิดไปจังหวะหนึ่ง
ไม่มีสเปรย์หรอ
มีสเปรย์ให้พันสเปรย์ให้แพ็คหน่อยเอ้ยพี่โบลูกนี้ใช้อะไรจับบอลครับเนี่ย
เลยเลย
ครับ
โอ้โหลูกนี้ไถไปตามพื้นเลยพ
นะต่อไปี่ใช่ใช่
โต้งเปิดมาเดียวโอ้โหลูกนี้ระวัง
เอ็กมานอฟังแผนอยู่
มาเดียว เสียวออมสินเปิดไกลไปลูกนี้ บอสออกข้างไป
เป็นโบเดี่ยวไปหน่อยเมื่อกี้ไม่มีตัวเชื่อม
ไม่ใช่ละ ฟ้องเจอกูแน่
พี่โบขึ้นแล้วพี่โบขึ้นแล้ว
เจอกูแน่
มาที่พี่โบทีนึง
ไอ้มะ จะเล่นไอ้ฟองแม่งเลยฟองเล่นไอ้ฟองเล่นมึงอ่ะ
เอ้ยพี่โบออกขวามาพี่เนกคืนมาให้พี่โต้ง
โดนแน่ไอ้ฟอง ซื้อตัวเลย
ชักไปแล้ว หมอเอกได้บอลอยู่หมอเอกยังไง
เอ้ย
คืนมาโอ้คืนมาให้พีชเฉยเลยหมอเอกนิวรู้จักกันมาก่อน
โอ้ย ต้องตรวจสอบแล้วอย่างเงี้ยกูว่า
พี่โบยิงเบาเหลือเกิน
ต้องตรวจสอบแล้ว
ไอตัวนี้ส่งไม่ได้ทุกทีม
ใช้ก่อนใช้
น่ากลัวเหลือเกิน
ฟังมา
ไปนะครับไปครับที่กล้า
ฟ้องโดนแน่ฟ้องโดนแน่
เปิดออกมาที่กิจ กิจคืนมากล้ากระชากไป
พี่
กล้าทะลุไปให้กิจไปติดพี่
โอ้โหใส่กลาง
มาพร้อมอ่ะมาก็พร้อมอ่ะ
อเนก ไปคืนมาที่กล้าเอ้ยไม่ทันแล้ว
หลุด
บอสล็อกไปตรงนี้
พ่อแน่กูว่า
มันยิงแล้วไม่ยิงแล้วเท้าซ้ายโอเคหมดเวลา
หนึ่ง
ลงเลยลงเลยไม่ลงไม่ลง
Subscribe to my channel.
<laughs>